ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมเอนะ Noicy วันนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นเกมหรืออะไรนะ ผมก็แค่จะมารีวิวช่องเก่าผมมีสองช่องนั่นเองนะ ซึ่งผมบอกไว้เลยว่าสองช่องนี้เป็นช่องที่ปัญญาอ่อนมากๆ เพราะตอนนั้นคลิปเมื่อประมาณ2-3 ปีที่แล้วมั้งตอนนั้นผมก็นะ ประมาณป.3 ป.4 นี่แหละตามปก็ประมาณนั้นอะป.2 ป.3 ประมาณนี้เนี่ยนี่ก็คนดู100,000คนแล้วนะทั้งหมดเย่ ผู้ติดตามก็อีกแค่ผู้ติดตามเดียวผมก็500ผู้ติดตามแล้วนะก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่วยไม่การรอช้าไปเริ่มกันเลยจ้า นี่คือช่องหลักผมนะ เดี๋ยวผมจะพาไป <laughs> โคตรอายเลยผมไม่รู้ว่ามันจะ ขึ้นหรือเปล่าช่องนี้ เดี๋ยวพิมพ์ผิด นี่ช่องนี้นะ เป็นช่องเก่าของผมเป็นช่องแรก ไม่ใช่ช่องแรกสิ เอาไปว่าช่างเถอะนี่ฮะ โคตร <laughs> ช่อง <laughs> แล้วดูหน้าปกผูซ่าเราเขียนในกระดาษเรียน <laughs> อย่างชอบเลย <laughs> พี่โตมาเล่น Roblox แบบหัวจัดประหลัดบอก <laughs> อันนี้คือช่องผมเว้ย อันนี้คือช่องผม อันนี้ช่องผมจริงๆ มาดูคลิปแรกกัน ผีมาแล้วเราบอกเป็นผีเป็นสิบสิบตัว โอ้ เสียงอย่างเบาอ่ะ เสียงอย่างเบาอ่ะ เสียงโคตรเบาอ่ะ โอ้เสียงยังเด็กอ่ะ
เอ้ยมันหัวเขี้ยแล้ววะ
โอ้ยคำหยาบเขาขออภัยตอนนั้นผมก็เน้นพูดคำหยาบพี่3 ปีที่แล้ว <laughs> อะไร <laughs> ดู description ดิบันทึกโดย Screen Recorder แอปบันทึกสำหรับ Android ผู้ซ่า Channel นี่ <laughs> แล้วมาดูเราลงมาดูคลิปล่าสุด2 ปีที่แล้ว ก่อนที่ผมจะมาทำช่องนี้อีกที่พี่โต ตอนนั้นผมเล่นกับเพื่อนผมนะครับ ก็ เพื่อนผมก็ คุณติวนั่นแหละก็น้อยคนที่จะรู้จักนะ ตอนนี้ก็ยังเล่น Roblox อยู่นะคุณติว <laughs> โคตรปัญญาอ่อนเนอะ <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นช่องแรกนะก็ จะไปติดตามหรือว่าไม่ต้องไปติดตามก็ได้นะมันเป็นช่องเก่าของก็จะทำอะไรกับช่องนี้ก็ได้แล้วแต่ <laughs> อันนี้ช่องเก่าผมไปดูช่องที่สองกันเลยฮะ เดี๋ยวปิดไปก่อนนะ ผมไม่ได้ search อะไรแบบนั้นนะลุงไม่ใช่ไม่ใช่ ก็อย่าไปสนเลยไอ้ที่ผม search เนี่ย ไปดูช่องที่ <laughs> สอง <laughs> <laughs> ช่องที่สองอันนี้ปะวะ ไม่ใช่คือใครวะเนี่ย ช่องไหนวะ ไม่ใช่ อุ้ยเชี่ย อะไรวะนั่นอะ เอ้า เออเออเออเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไร เพิ่งมาสังเกต เออ ช่องไหนวะ ช่องไหนวะ มันจะมีอยู่ช่องนึงเว้ย มันเป็นช่องแบบ เออ เมื่อก่อนมันชื่อช่องว่า Roblox ไทยเดมอนเว้ย แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อแม่ผมไปแล้ว แล้วตอนนี้แม่ผมก็ครองมันอยู่นะ เออ ช่องไหนวะ ขอไปดูก่อนนะครับ เออ น่าจะคลิปนี้แหละ <laughs> คลิปไหนว่า ยอดนิยม นี่คลิปที่ผมอะไรเนี่ย นี่ขโมยอะไรคำสั่งแอดมินอะไรสักอย่างนี่แหละ
การขี้โกงในเซิร์ฟ
<laughs> การขี้โกง นี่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  นี่บอกคอมเมนต์ <laughs> 9 ปี อันนี้ <laughs> เดี๋ยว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  3 ปีที่แล้ว เรเตอร์ ตายก็น่ากลัว <laughs> อะไรคือ โอ้โหอุ้ยโคตรเก่าอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ยท่านผู้ชมโคตรเก่าอ่ะท่านผู้ชมลองสังเกตที่นี่ดิไอปุ่มไอคอนกระโดดอ่ะ <laughs> เฮ้ยผมโคตรคิดถึงไอคอนกระโดดนะเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะเก่าขนาดนี้นะ ตอนนั้นผมประมาณป.2มั้งป.2 ป.3ตอนนี้ผม เนี่ยอันนี้ <laughs> Roblox ของ2018เมษายนยอดดู92อันนี้ช่องเก่าผมนะ นี่ <laughs> แล้วผมก็ไปคอมเมนต์ <laughs> ให้ตัวเอง <laughs> ชอบคอมเมนต์ให้ตัวเอง <laughs> คอมเมนต์ให้ตัวเอง <laughs> ยังชอบไปที่แต่เฮ้ยแต่ว่าตอนนั้นผมก็แบบไอ้นี่นะเออเสียงอะไรวะน่ะตอนนั้นผมก็ยังแบบให้ลิงก์เกมนะเออนี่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 อันนี้ <laughs> ใครที่มาเมนว่านี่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 เลยหลักฐานนี่มีคนมาคอมเมนต์อยู่ Roblox ไทโนมอนความจริงนี่ก็เป็นอีกช่องหนึ่งของผมเองล่ะ ผมไม่แน่ใจว่าช่องนี้มันมีวิดีโอหรือเปล่านะ ช่องนี้ไม่มีวิดีโอก็ช่องเก่าผมเหมือนกัน จริงๆมันก็เป็นช่องของใครไม่รู้แล้วผมก็ไปยึด <laughs> ไม่ได้ไปยึดมันเป็นช่องของน้าผมเว้ยแล้วผมก็ไปยืมโทรศัพท์เขาเล่นสักแป๊บหนึ่งนะเออ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็แล้วกันไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วย <laughs> ช่องอะไรวะเนี่ยช่องเก่าทั้งสองช่องโคตรปัญญาอ่อน